สวัสดีครับสาระพันคลิปก่อนที่จะจบนะครับนึกว่าจบเอาแถมอีกนิดนึงนะครับสำหรับเวฟ110 ไอAT ก่อนที่จะข้ามไปเวฟ110 i นะครับโซ่นะครับอันนี้ AT ก็คือ กึ่งโซ่กึ่งสายพานนะครับ ก็จะ เอาประสบการณ์ปัญหาที่เจอในรุ่นนี้นะครับท้ายคลิปนะครับ ก่อนอื่นเรา ดูชิ้นส่วนพอเผินๆบางมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ว่าถอดไม่ออกอันไหนเป็นยังไงไปยังไงนะครับสำหรับชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับ เบอร์หัวเทียนนะครับสองค่ายมาตรฐานนะครับ NGK CPR 6 EA 9S นะครับ หรือ Nippon Denso นะครับ U20 EPR 9S นะครับ Denso นะครับ นอกจากนั้นยี่ห้ออื่นไม่มั่นใจนะครับอันนี้ ก็จะมีสำหรับ มาตรฐานวิ่งไปตลาดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าหากว่าใช้งานหนักนะครับก็เพิ่มเบอร์หน่อยนะครับ NGK เป็น CPR 7 EA 9S นะครับ Nippon Denso เป็น U22 EPR 9S นะครับ อันนี้ก็เบอร์เยอะหัวเทียนเย็นนะครับเบอร์น้อยหัวเทียนร้อนนะครับ อันนี้เบอร์หัวเทียนนะครับ เผื่อมีคอมเมนต์เข้ามาอีกระยะห่างเขี้ยวหัวเทียน 0.8 ถึง 0.9 มิลลิเมตรนะครับ ก็ประมาณ ความหนา 1 ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ ส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นฝาครอบด้าน ถ้าเป็นเครื่องยนต์ทั่วไปด้านนี้ก็เป็นฝาครอบคลัตช์นะครับ แต่ตรงนี้เป็นฝาครอบชุดสายพานนะครับ ครีบนี้คืออะไรนะครับครีบนี้คือ oil cooling นะครับมี oil cooling ด้วยนะครับรุ่นนี้ เมื่อออกแบบแบบนี้นะครับก็จะทำให้เครื่องยนต์ เล็กลงนะครับก็คือ แบบก่อนนี้ต้องต่อมาใส่สายพานทั่วไปก็ต่อมาใส่ล้อนะครับ อันนี้ย่อ มันเล็กลงนะครับสายพานสั้นนิดเดียวนะครับก็จะมี ชุดคลัตช์ มีอะไรซ้อนกันอยู่เดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับ ภาพนี้ชัดเจนไหมครับ อันนี้ ลูกสูบข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยงก็ต่อออกมา คลัตช์ เหมือนกับรถสายพานทั่วไปนะครับ คลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ พอเหวี่ยงเสร็จก็ต่อสายพานมาใส่ คลัตช์ชุดที่2นะครับ แต่ตรงนี้จะต่อตรงเลยนะครับชุดคลัตช์ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับคลัตช์แรงเหวี่ยงอยู่ด้านหลัง แล้วก็จะต่อมาเฟืองสะพาน นะครับใส่อัตราทดเหมือนกระปุกเฟืองท้ายรถสายพานทั่วไปคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ต่อออกมาสเตอร์ ออกสเตอร์หน้ากลายเป็นแกนสเตอร์หน้านะครับ แกนสเตอร์หน้าแล้วก็ต่อโซ่ไปล้อหลังนะครับ ความนิ่มนวลก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ อยากได้ทดเท่าไหร่ จุดทด เยอะนะครับ นี่คือภาพเครื่องจริงเครื่องยนต์จริงนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เม็ดคลัตช์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อสายพานมา ชุด ตามข้างหลังนะครับแล้วก็ต่อไปแกนสเตอร์ ต่อไป แกนนี้เป็นแกน ชุดคลัตช์ ชุดหลังก่อนนะครับแล้วค่อยไป สเตอร์เฟืองชุดเฟืองอยู่ด้านโน้นนะครับ ชิ้นส่วน ตุ้ม น้ำหนักก็จะมี2ด้านนะครับด้านหุ้มพลาสติก กับด้านไม่หุ้มพลาสติกนะครับ ให้เอาด้านหุ้มพลาสติก นะครับไปในทิศทางที่รับแรงนะครับ ก็คือตามเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเครื่อง รอบพูเล่หมุนด้านนี้นะครับก็จะเอาด้านพลาสติกไปรับแรงนะครับ คลัตช์สายพานชุดตามนะครับก็จะมีชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับ อันนี้ชิ้นเล็กๆนี่เป็น สลักนำร่องนะครับ แล้วก็มีตุ้มเหล็กอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่เคยถอดนะครับดูตามนี้ชิ้นส่วนก็จะมีประมาณนี้สปริง ปลอกรองซีล ปลอกรองซีลนะครับ หน้าสัมผัสอยู่กับที่ หน้าสัมผัสเคลื่อนที่นะครับ แหวนล็อกนะครับประกอบเสร็จก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สายพานนะครับ ค่ามาตรฐาน 19.0 มิลลิเมตร ออกแบบมาพิเศษ ทนทานต่อความร้อนและแรงดึงได้สูงนะครับ ค่าจำกัดการซ่อม 18 มิลลิเมตร หรือเปลี่ยนที่ 24,000 กิโลนะครับ ไอ้18 19 นี่มันหมายความว่า ความหนานะครับเบอร์เนียวัด มีการสึกหรอหรือไม่นะครับ ไดมิเตอร์นี้ไม่แน่ใจยาวเท่าไหร่นะครับก็คงต้องซื้อมาตรฐาน หรือยี่ห้ออื่นก็มีทำขายนะครับ กลไกต่างๆนะครับเทคโนโลยีตัวนี้คือแหวนตัวดีนะครับแหวนตัวดีขยายออกมาก็จะเป็นรูปตัวดี ใส่แล้วไม่หลุดนะครับ ก็ฝืดหนืดนิดๆนะครับเป็น Honda เขาทำออกมาแบบนี้ความคิดดีนะครับแหวนตัวดี ชิ้นส่วนก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยง นะครับชุดที่2นะครับชุดตามนะครับ คลัตช์แรงเบี่ยงนะครับ4ก้อนให้ประสิทธิภาพในการจับ ยึดนะครับสูง ไม่ใช่3ก้อนนะครับให้4ก้อนเลยนะครับ ค่าจำกัดการซ่อมอยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตร นะครับ ก็คงวัดยังไง บางทีเราก็บ้านๆเราก็มองด้วยสายตานะครับ ดูผ้ามันเหมือนผ้าเบรกนะครับตรงนี้ มันสึกมากก็ น่าจะวัดจากแก็บกับชามคลัตช์นะครับ มันห่างเกิน 1.5 นี่มันเบี่ยง อาจจะเป็น2มิลนี่มันเบี่ยงไกลมันเบี่ยงไม่ไหวก็ไม่มีแรงนะครับไม่มีแรงจับรถไม่มีแรงนะครับ ช่องแก็บระหว่างชามคลัตช์ กับ ผ้าคลัตช์นะครับ นี่ชิ้นส่วนที่ถอดออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเผื่อถอดแล้วหาอะไรนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับ มีลูกยางกันกระชากด้วยนะครับ ลูกยางกันกระชากก็จะอยู่ในเสา นะครับ นี้ผ้าคลัตช์4อัน4ตัว นะครับ แผ่นกั้น แล้วก็ ชามคลัตช์นะครับ มีสปริง ปิ้นล็อกนะครับกิ๊บล็อกนะครับ อันนี้นี่ครับชุดเฟือง เกียร์ที่ต่อมาจาก ชามคลัตช์ด้วยเฟืองสะพานอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาแกนสเตอร์หน้านะครับ ทำหน้าที่รับกำลังจากคลัตช์แรงเหวี่ยงแล้วส่งกำลังผ่านไปที่สเตอร์หน้าด้วยอัตราทด นะครับ 4.642 ต่อ 1 โอ้ละเอียดทศนิยม3จุดเลยนะครับ ก็จะมีช่องลมนะครับลมเข้าลมเย็นนะครับ มี <coughs> ช่องลมเข้านะครับระบาย แบบนี้นะครับ นี้ oil cooling เดี๋ยวดู oil cooling นี่นะครับ oil cooling น้ำมันเครื่องก็จะถูกปั๊มมาที่นี่ก่อนนะครับ เพื่อระบายความร้อนนะครับ แล้วค่อยส่งไปตามเสาเสื้อเหมือนกับเวฟ110ธรรมดาโซ่นะครับ ก็ผ่านมาระบายความร้อนข้างนอกก่อนนะครับ ออกแบบมาพิเศษเลย oil cooler นะครับ ปัญหาที่พบนะครับก็คือ สมมุติว่ารถจอดนานนะครับ ปรากฏว่านำกลับมาชาร์จแบตชาร์จอะไรแล้วเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ กดสตาร์ทหล่อลื่นสวิตช์สตาร์ทด้วยโซน้ำมันครอบจักรวาลอะไรก็แล้วแต่ก็ยังสตาร์ทไม่ได้นะครับ เกิดจากอันนี้ ประสบการณ์โดยตรงนะครับ เกิดจากสวิตช์ stop เบรกนะครับมีเบรกหน้าเบรกหลังนะครับ เหมือนรถเวฟ110ไอ โซ่ นะครับก็มีเบรกหลังก็อยู่ ขาเบรกนะครับ เบรกหน้าก็อยู่มือเบรกนะครับแต่ต่อขนานกันนะครับ ไฟ main จากกุญแจนะครับ เดี๋ยวซูม ภาพนี้จะชัดเจนนะครับไฟออกมาจาก ปั่นมาจากเครื่องยนต์นะครับ ขึ้นมาจากเครื่องยนต์สายเดียวเลยนะครับเฟสเดียวนะครับ อัลเทอร์เนเตอร์ขึ้นมาสีขาวนะครับมาเข้าแผ่นชาร์จ แผ่นชาร์จก็ จะมีสีขาว1 2 3 4 ground นะครับเขียว นะครับอีกเส้นหนึ่งเส้นที่5ก็คือไปไฟแสงสว่างนะครับสีเหลือง นะครับแต่ไม่โชว์ตรงนี้ไม่โชว์นะครับ อันนี้ ก็จะส่งไปชาร์จแบตนะครับ ผ่านฟิวส์หลัก 15 แอมป์ชาร์จแบตเส้นหนึ่งนะครับสายสี อะไรครับ แดงเหลือง ใช่ไหมครับแดงเหลือง แล้วก็แยกต่างหากนะครับแยกที่แผ่นชาร์จเลยนะครับสีแดงนะครับ มาที่สวิตช์กุญแจนะครับแดงเหลืองก็ต่อมาสวิตช์กุญแจด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าสวิตช์กุญแจจะผ่านฟิวส์รอง 10 แอมป์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมองไม่ชัดเดี๋ยว ดูก่อนนะครับ ครับก็คือ มาผ่านฟิวส์รองแดงเหลืองนะครับออกจากฟิวส์เปลี่ยนสีนะครับเป็น ดำแดงนะครับดำแดงไปสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็แดงจากแผ่นชาร์จตรงมาเลยนะครับไปที่สวิตช์กุญแจ สวิตช์กุญแจเข้า2เส้นเลยนะครับออกจากแผ่นชาร์จเหมือนกัน แล้วก็ข้ามสวิตช์กุญแจเปลี่ยนสีจากแดงดำแดงเป็นดำนะครับ ดำนี้เป็นเมนไฟสัญญาณทั้งหมดนะครับ แล้วจากแผ่นชาร์จต่อตรงมาสวิตช์กุญแจจากแดงนะครับข้ามสวิตช์กุญแจเป็นดำน้ำเงินนะครับไปเลี้ยงอุปกรณ์หัวฉีดทั้งหมด อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในระบบหัวฉีดเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับก็จะเป็นสีนี้ดำน้ำเงิน นะครับเพราะนั้น ถ้าหากว่าฟิว ก็จะกลายเป็น2แหล่งพลังงานจากแบตเตอรี่เห็นไหมครับขั้วบวกขั้วลบลงกราวเขียว แบตเตอรี่สีแดงนะครับ เมื่อมันทั้งประจุทั้งคายนะครับออกเป็นแดงผ่านฟิวนะครับ15แอมป์เปลี่ยนสีเป็นเหลืองแดงนะครับก็เหลืองแดงก็มาจากกล่องนะครับมาต่อเป็นแยก นะครับก็เป็นแหล่งพลังงาน ที่2นะครับถ้าแบตเตอรี่ไม่มีก็จะใช้จาก เครื่องยนต์ปั่นขึ้นมานะครับ เข้าแผ่นชาร์จ regulator นะครับ rectifier นะครับก็จะต่อมานี่ นะครับผ่านฟิวส์รอง 10 แอมป์ถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ ไฟสัญญาณต่างๆ 10 แอมป์นะครับไฟสัญญาณต่างๆก็จะ ยังไงครับเปิดไม่ติด นะครับรวมถึงสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทมือไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูเลื่อนกล้องลงไปต่อไปแล้วมันตัดสตาร์ทไม่ได้ยังไง เพราะนั้นเบื้องต้นให้ดูฟิวส์ก่อนนะครับฟิวส์หลัก 15 แอมป์เนี่ยมีหน้าที่ ควบคุมฟิวส์รองด้วยนะครับ ก็เลยเพิ่มแอมป์เข้าไป 15 แอมป์ เพื่อให้ทนกระแสนะครับ ถ้าหากว่าชาร์จไม่ลงแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ แบตเตอรี่ดีก็จะคายประจุผ่านฟิวส์ออกมาก่อนนะครับ เปิดกุญแจเพื่อจะให้ ระบบทำงานนะครับ วิ่งวกกลับไปที่แผ่นชาร์จด้วยนะครับ แผ่นชาร์จ อยู่ข้างในแผ่นชาร์จก็จะเป็นวงจรนะครับแล้วก็คายมาทางเส้นสีแดงด้วยนะครับ เขาออกแบบแผ่นชาร์จมาเป็นพิเศษนะครับ ก็เหมือนกับว่าเวฟ125นะครับสมัยก่อนก็มีรีเลย์มีอะไรอยู่ข้างในนะครับ แต่ตอนนี้รวบไว้ที่เดียวเลยนะครับเหมือนกับว่าเป็นวงจร อิเล็กทรอนิกส์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ การเสียหาย อายุการใช้งานก็จะ ยาวนานนะครับเพราะว่าพิถีพิถันนะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ ก็ผ่านมาสวิตช์กุญแจเพื่อแยกเมน เพื่อลดปัญหาต่างๆกรณีแบตเตอรี่ไม่มีไม่ใช่สตาร์ทไม่ติดนะครับสตาร์ทเท้าได้นะครับรุ่นนี้มี kick start ได้ด้วย นะครับก็จะเปลี่ยนสีจากดำ นะครับ ดำแดงนะครับเป็นดำ สีแดงจากแผ่นชาร์จนะครับ ดำแดงนี่จากฟิวส์10 แอมป์นะครับ สีแดงจากแผ่นชาร์จต่อตรงมาจากแผ่นชาร์จเลยแต่ที่จริงมันก็ต่อโยงกันอยู่ข้างในเนี่ยนะครับ กรณีมีแบตเตอรี่ดีแบตเตอรี่ไม่ดีเขาออกแบบเผื่อแล้วนะครับ ก็จะออก เป็นดำน้ำเงินเหมือนกับเวฟ110 ไอโซ่เลยนะครับสีสาย และทีนี้ปัญหาที่เจอนะครับค้นตั้งนานนะครับ สวิตช์สต็อปเบรกเป็นตะกันนะครับมันก็จะวิ่งลงมานี่นะครับระบบสตาร์ท ไฟฟ้านะครับนี่คือสวิตช์สต็อปเบรกเขาวาดตัวเดียวแต่ที่จริง มีค่าเท่ากันนะครับเพราะว่าต่อขนานก็เบรกหน้าเบรกหลังก็ต่อขนานกันเฉยๆเหยียบพร้อมกันก็เหมือนเดิมนะครับ เมนสีดำตัวนี้นะครับ ก็จะมาที่สวิตช์แฮนด์นะครับสวิตช์สตาร์ท สีเขียวเหลืองนะครับออกจากสวิตช์ เบรกนะครับไฟเบรกเขียวเหลืองนะครับเข้าสวิตช์สตาร์ท สวิตช์มือนะครับสวิตช์แฮนด์ข้างขวานะครับ กดสตาร์ทเปลี่ยนสีเป็นเหลืองแดงนะครับ เข้าไปในกล่อง ช่อง 29 นะครับ ช่อง 29 ของ ECM นะครับนี่ ECM เข้าไปทำอะไรไม่รู้นะครับข้างในก็เป็นวงจร อิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์นะครับก็ทำงานครบองค์ประกอบถึงจะสตาร์ทมือได้ก็ต้องเช็คนะครับเช็คสวิตช์เป็นตะกันนะครับทั้งมันเป็นไปได้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังเลยวันนั้นนะครับที่เจอ เอ๊ะทำไมสตาร์ทมือไม่ได้นะครับ ไฟข้ามมาไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็ต้องมีไขควงเช็คไฟอย่างที่บอกนะครับ เห็นตัวไฟนะครับสะดวกกว่ามัลติมิเตอร์นะครับ ดู อย่างนี้นะครับเพื่อจะก้าวข้ามไปสู่เวฟ110 i โซ่นะครับอันนี้เวฟ110 ไอAT นะครับขั้นสตาร์ท ก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับไม่ได้อยู่ข้างขวานะครับ มันติด มันออกแบบไม่ได้นะครับ ก็ขอจบเวฟ110 ไอAT แค่นี้นะครับมีปัญหาอะไรคอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเวฟ110 ไอ โซ่นะครับมีคอมเมนต์เข้ามาวันนี้ 2-3 คอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับเวฟ110 ไอโซ่ก็จะเน้นระบบไฟแบบนี้ ว่าไฟผมทำไมไม่ติดอย่างโน้นอย่างนี้นะครับก็ตอบเป็นข้อๆไปนะครับตามคอมเมนต์แต่ อยากให้ดูรายละเอียดดูตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจและแก้ปัญหาให้ตัวเองได้ถ้าหากเปิด ร้านเปิดกิจการก็ทำมาหากินนะครับแบ่งปันขอบคุณข้อมูลดีๆจากบริษัท Honda นะครับบริษัท Honda ไม่เคยหวงนะครับเปิดเผย ทำให้ยอดจำหน่ายสูงนะครับขายดิบขายดี นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ